สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ming diy วันนี้หมิงจะมาแบ่งปันวิธีการทำต้นคริสต์มาส ทำจากกระดาษง่ายๆ มีวิธีการอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตัดกระดาษที่มีความยาว สามสิบ เซนติเมตร คูณ สิบจุดห้า เซนติเมตร จำนวน สี่ ชิ้นค่ะ นำกระดาษมาพับครึ่ง แล้วพับทบเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ตามรูปภาพเลยนะคะ พับเข้าไปจำนวน หก ทบค่ะ แบ่งได้ประมาณ สิบหก ช่องค่ะ นี่นะคะ กางออกมาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็พับสลับกันค่ะ พับบนล่างบนล่างอย่างนี้นะคะ คล้ายๆพับพัดนะคะ เนี่ยค่ะ รีดให้เป็นรอยนะคะ พอเสร็จแล้ว เราจะมาทำมุมต้นไม้กันค่ะ พับออกมาเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ทำอย่างนี้จนหมดทุกอันค่ะ พอพับแล้วเราก็กางไว้ก่อนนะคะ เพื่อง่ายในการพับกลีบต่อๆไปค่ะ นี่นะคะ พอกางออก ก็จับมุมลงไปค่ะ ตามรอยที่เราพับไว้เมื่อสักครู่นะคะ นี่ค่ะ จะได้ออกมาเป็นรูปนี้นะคะ เราจะทำทั้งหมด สี่ ชิ้นต่อ หนึ่ง ชั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม จะใช้ สี่ ชิ้นมาประกบกันค่ะ พอได้ครบทั้งหมด สี่ ชิ้นแล้วนะคะ เราจะใช้กาวลาเท็กซ์ค่ะ ในการแปะเชื่อมต่อแต่ละชิ้นค่ะ ทาลงไปให้ทั่วนะคะ จัดตรงมุมแหลมให้ตรงกันค่ะ เพราะเวลาเมื่อไปทำใบแล้ว จะได้กลมสวยงามนะคะ นี่ค่ะ พอกางออกมาจะเป็นประมาณนี้ ใช้กาวติดประกบกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ชั้นแรกนะคะ ใช้กาวหยดตรงกลางด้วยค่ะ ใช้กระดาษตัดเป็นวงกลมนะคะ ติดกาว มาชั้นที่สองนะคะ ความยาว สามสิบ เซนติเมตร คูณ เก้า เซนติเมตร จำนวน สี่ ชิ้นค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ ความยาว สามสิบ เซนติเมตร คูณ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตร จำนวน สี่ ชิ้นค่ะ ชั้นที่สี่เราจะลดลงมาเป็น สาม ชิ้นแล้วนะคะ ชั้นที่สี่นะคะ ความยาว สามสิบ เซนติเมตร คูณ หก เซนติเมตร จำนวน สาม ชิ้นค่ะ ชิ้นที่ห้าค่ะ ความยาว สามสิบ เซนติเมตร คูณ สี่จุดห้า เซนติเมตร จำนวน สาม ชิ้นค่ะ และชิ้นบนสุดนะคะ ความยาว สามสิบ เซนติเมตร คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร จำนวน สาม ชิ้นค่ะ เมื่อได้ทุกชั้นแล้วเราจะมาประกอบเป็นต้นกันนะคะ ในส่วนของลำต้น เราจะใช้กระดาษ เอ สี่ ค่ะ มาม้วน อันนี้หมิงใช้ดินสอนะคะ เพื่อพับออกมาแล้ว ความกว้างก็จะได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ รีดให้แบนลงนะคะ นี่ค่ะ ลำต้นหนึ่งชั้นเราจะใช้กระดาษหนึ่งเส้นนะคะ ม้วนเข้าไปเลยค่ะ อันนี้จะมีความแข็งแรงมากค่ะ ม้วนแล้วก็ติดกาวลาเท็กซ์นะคะ นี่ค่ะจะได้เป็นลำต้น พอได้มาแล้วเราก็นำกระดาษสีน้ำตาล ขนาดความกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ มาติดกาวค่ะ ทำเป็นตัวลำต้นค่ะ นี่ค่ะ เราจะใช้ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ นี่ค่ะ ติดกาวให้ทั่วนะคะ ใช้กาวลาเท็กซ์ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ได้ตัวของลำต้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ โคนต้น หมิงจะใช้กระดาษสีน้ำตาลนะคะ มาพันแก้วน้ำค่ะ ใช้กาวลาเท็กซ์ยึดนะคะ ระหว่างตัวลำต้น แล้วก็ตัวใบของต้นคริสต์มาสค่ะ ติดตามชั้นไปเลยค่ะ วางเรียงลำดับชั้นนะคะ นี่ค่ะ ประกอบเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ ว้าว สวยงามมากเลย จะได้ระดับลงมาค่ะ จากกิ่งเล็กไปกิ่งใหญ่ค่ะ อันนี้ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาประดับกัน อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ หมิงจะสอนวิธีการทำดาวนะคะ ที่มาประดับสีทองแบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆมากเลยค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบหรือว่าถูกใจยังไง ฝากกดติดตาม กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ming diy ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ